สวัสดีค่ะ รวมพันไม้บ้านสวนริมคลองนะคะ เจอกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้รอบวันอาทิตย์ รอบนี้หายไปอยู่หลายวัน 5-6 วันได้ค่ะ ไม่ได้ลงคลิปเลยคลิปสั้นก็ไม่ได้ลง ช่วงนี้จะแยกชำไม้ค่ะ ที่สวนพอดีลงขายอยู่บ่อยๆ ไม้ก็เลยโตไม่ทันต้องแยกชำไม้ชำบอนสี เยอบิล่าแล้วก็จำพวก ฤาษีผสมอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีถอนหญ้าเคลียร์หญ้าด้วย ที่สวนเนี่ยส่วนมากจะทำเองนะคะ เป็นไม้ปลูกเองทำเองชอบแบบไหนก็สะสมแบบนั้นนะคะจำพวกไม้น้ำมะลิน้ำเอโลมะลิอะไรแบบนี้ค่ะ เป็นไม้ที่แม่ค้าชอบเองเนี่ยค่ะ ชอบสะสมพันไม้เองก็ ช่วง ถ้าลงขายบ่อยๆ ก็จะต้องลงขายแล้วก็ต้อง ไปแพ็ค แล้วก็ ถ้านั่นก็จะไม่มีเวลาปลูกนะคะ ไม้ก็เลยโตไม่ค่อยทันก็เลยมีเว้นช่วงบางช่วงก็ต้องแวะไปปลูกต้นไม้ด้วย เพราะว่าทำเองเสียส่วนมากอะค่ะ อย่างที่บอกนี่วันนี้ก็มีเวลาแล้วนะคะ วันนี้พอดีหาไม้ได้อยู่นิดนึง มีบอนสีสวยๆมาแบ่งสายโบราณสายเก่าอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ลงคลิปวันอาทิตย์ก็จะเป็นรอบส่งในวันอังคารนะคะ พรุ่งนี้วันจันทร์ก็ขนไม้กลับไปแพ็คให้อยู่1วัน ใครที่ว่าสนใจต้นไหนพันธุ์ไหนเพิ่มเติมจากในคลิปนะคะประเดี๋ยวลงคลิป ถ้ามีต้นไหนที่ว่าชอบก็จุดรายการไม้ไว้นะคะ ที่สวนอาจจะมีไม่เยอะนะคะ มีอย่างละต้น2ต้น จำนวนในแต่ละชนิดนะคะมีไม่เยอะเพราะว่าเลี้ยงไปขายไปต้นไหนสวยก็คัดขึ้นมาขายก่อนแล้วก็ที่เหลือบางทีมันก็เล็กๆแบบนี้ค่ะ ก็เลยยังจะไม่เอามาบางคนบอกว่าทำไมมีแบบมีแค่กระถางเดียวอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเลี้ยงไปขายไปแบบนี้ค่ะ เราก็ต้องขายหมุนเอาทุนมาซื้อจำพวกใบก้ามปูจำพวกกระถางอุปกรณ์แพ็คอะไรแบบนี้ค่ะจำพวกโรงเรือนตู้อนุบาลบอนสีแล้วก็จำพวกพันไม้ใหม่ๆเนี่ยค่ะ ก็ขายสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันก็คัดต้นที่ว่าสวยๆก่อนนะคะ เอามาขายบางต้นก็ยังเล็กๆแต่ก็มีทำจำนวนอยู่เรื่อยๆค่ะ ถ้าใครรอเหมือนชอบต้นไหนก็รอ ไว้ก่อนก็ได้นะคะ ถ้าไม่ทันแล้วก็ จะสอบถามต้นไหนเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ที่สวนเนี่ยมีบางทีก็ ถ้าสอบถามต้นไหนเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปส่งให้ดูนะคะ ถ้ามีไลน์มีอะไรก็เพิ่มไลน์เพิ่มเพื่อนไว้ แล้วก็จะถ่ายรูปส่งให้ดู ถ้าบางคนเลี้ยงไม้ขนาดเล็กได้ ก็รับไปได้ ถ้าบางคนรออยากได้ไม้โตฟอร์มกอฟอร์มอะไรแบบนี้ก็ต้องรอกันไปก่อน มีบางต้น มีบางสายพันธุ์ก็มีแต่บางสายพันธุ์มันคือยังเล็กแต่มีทำอยู่เรื่อยๆค่ะ มีเกือบทุกสายพันธุ์ที่ลงขายมีอยู่ตลอดนะคะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเป็น วันนี้เป็นลงคลิปวันอาทิตย์จะเป็นรอบส่งอีกครั้งหนึ่งในวันอังคารนะคะ ไปส่งวันอังคารของก็จะถึงประมาณพุธพฤหัสจะไม่ติดวันหยุดอะค่ะเพราะบางพื้นที่ไปรษณีย์เขาก็ไม่ค่อยส่งนะคะ มีพี่ๆบอกถ้าวันหยุดเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยส่ง แต่นี่ส่งวันอังคารนะคะ ถึงวันพุธวันพฤหัสของก็ถึง เบอร์โทรติดต่อนะคะ ที่สวนคือ 0937253482 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้ค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรนะคะ แล้วก็จะมีค่าส่งเหมานะคะ ของที่สวนมีค่าส่งเหมาอยู่ที่ 60 เป็นกระถางไซส์ใหญ่ไซส์โตฟอร์มแม่พันธุ์เนี่ยอย่างต้นนี้ม้าสีหมอกเป็นฟอร์มกอโตมากเลยค่ะ นี่สูง 60 ถึง 70 เซนนะคะ นี่เป็นไม้ไม่เล็กนะคะ ไม้ของที่สวนเนี่ยคือเป็นฟอร์มตั้งแม่บางต้นก็ยุบไปขึ้นมาใหม่แบบนี้ค่ะ เอามาแบ่งปันกันค่ะ นี่มาดูต้นนี้กันก่อนเลย ต้นนี้จะเป็นนายพันเลืองนะคะ นายพันเลืองจะเป็นไม้เก่าในตับผู้กล้าบางระจันนะคะ อยู่ในตับตัวนั้นที่สวนจะชอบสะสมตัวเก่าๆ ตัวนี้นายพันเลืองนี่หน้าเข้มเลย ตัวนี้เข้มแดงดำเลยค่ะ แล้วก็มีหัวด้วยต้นนี้ไม้นานมากแล้วค่ะ นี่นายพันเลืองต้นนี้เอาไปที่120นะคะ120เป็นไม้นานแล้วค่ะ ไม้สร้างหัวแล้วอันนี้ นี่มีมาต้นเดียวนะคะ นายพันเลืองวันนี้ เอาไปเปลี่ยนลงกระถางใหม่ได้นะคะ เพราะว่าไซส์เขาโตเนี่ยหน้าก็จะเข้มๆแบบนี้เลยสวยนะคะ ต้นนี้แล้วก็เป็นไม้เก่าน่าเก็บด้วย ส่วนต้นนี้มาดูต้นนี้กันต่อ อันนี้ก็เป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่งนะคะ ชื่อว่าศิวาลัยค่ะ ศิวาลัยเป็นบอนเก่า สีออกแดงเข้มนะคะ แล้วก็เขาจะกัดเป็นกระดูกเป็นสาเหล็กแบบนี้เลยค่ะ ศิวาลัยต้นนี้เอาไปที่90 บาทนะคะ ศิวาลัยต้นนี้90 สวยนะคะ เนี่ยใครชอบสะสมตัวเก่าๆเก็บได้เลย มาดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้จะเป็นเลืองพระนารายณ์นะคะ เลืองพระนารายณ์มีอยู่2ใบเป็นไม้ลงหัวแล้วค่ะ ไม้หัวโน่นดินยุบไปอยู่ก้นกระถางแล้วเดี๋ยวถ้าส่งจะเติมดินใหม่ไปให้เนี่ยนะคะเขากัดหน้าสีออกชมพูม่วงๆต้นนี้แต่ก่อนที่สวนเอฟมานี่ต้นขนาดเบบี ตอนนั้นเป็นพันเลยนะคะ ต้นเบบีใบเดียวเนี่ยใบ2ใบเนี่ยรู้สึกว่าเป็นพันเลยตอนนี้คือน่าเก็บมากแล้วก็ยิ่งเลี้ยงยิ่งสวยนะคะต้นนี้เรืองพระนารายณ์ต้นนี้ไม้หัวเลยนะคะเอาไปที่70ค่ะเอาไปที่70ส่วนต้นนี้อันนี้จะเป็นยักษ์นะคะ ยักษ์ตรีชฎาไม้เก่านะคะ อยู่ในตับรามเกียรติ์สูง 50 ถึง 60 เซนเลยค่ะ นี่ความสูงนี่คือแบบ เยอะมากค่ะต้นนี้เอาไปเปลี่ยนกระถางนะคะเขาจะเป็นฟอร์มกอ2น่าจะประมาณ2ต้น นี่ยักษ์ตรีชฎานะคะต้นนี้เอาไปที่100เอาไปที่100 บาทค่ะเอาไปที่100 บาทยักษ์ตรีชฎา ส่วนต้นนี้นะคะเป็นม้าสีโหมก น่าจะไม่ใครค่อยทำกันแล้วละสำหรับไม้ต้นนี้ม้าสีหมกเป็นม้าในตับขุนช้างขุนแผนเป็นม้าของขุนแผนนะคะเป็นฟอร์มกอเลยนี่ฟอร์มกอเลี้ยงนานมากแล้วต้นนี้ค่ะม้าสีหมกเป็นไม้ที่ใบสวยนะคะเนี่ยใบก็จะสีแบบเหลือบๆแบบ เทาๆแบบควันบุหรี่เลยค่ะสวยม้าสีหมก เห็นใบนี้มีตำหนิเดี๋ยวแต่งตัดออกให้นะคะอันนี้เป็นฟอร์มกอนี่มีหลายต้นเลยค่ะในกระถางม้าสีหมอกต้นนี้ถ้าใครรับนะคะสายอนุรักษ์เก็บได้เลยอันนี้เอาไปที่ ไม้ฟอร์มกอนะคะขอไปที่190ค่ะเอาไปที่190เพราะว่าเป็นไม้ส่งให้ทั้งกระถางเลยนะคะที่สวนจะไม่โถดไม่ล้างรากนะคะ ส่งทั้งกระถางนี่สามารถเอาไปวางโตสวยๆได้เลยนะคะ ถ้าเป็นงานหัวเนี่ยเราต้องไปหา ใบก้ามปูใบก้ามปูก็แพงแพงแพงแสนแพงค่ะที่สวนซื้อนี่กระสอบละ90บางทีก็120มันจะมีอยู่ 2-3 เจ้าที่เขาขายแถวนี้มันหายากอะค่ะทางใต้ไม่ใครค่อย ทำกันก็จะสั่งมาจากทางอื่น ก็เลยราคาจะสูงเนี่ยถ้าใครรับเป็นงานหัวก็ต้องไปหา ไอตัวใบก้ามปูแล้วก็ไปหากระถางแต่อันนี้ส่งไปทั้งกระถางเลยนะคะเอาไปวางตัวยาวๆได้เลยนี่ม้าสีหมกมีกระถางเดียวนะคะโตๆเลยอันนี้ ส่วนต้นนี้อันนี้ก็เป็นไม้เก่าอีกต้นหนึ่งนะคะหลวงปู่หินหลวงปู่หินอันนี้เอาไปที่80ค่ะเอาไปที่80ใบก็จะกลมๆแข็งๆเหมือนหินนะคะเนี่ยที่เขาเรียกว่าหลวงปู่หินสวยนะคะน่ารักดีตัวนี้ ส่วนต้นนี้เป็นไม้เก่าองคตถือสารนะคะองคตถือสาร ต้นนี้หายากนะคะต้นนี้เขาจะเป็นใบ ทรงใบหอกแล้วก็ เนี่ยทรงใบก็จะระยะลงพลิ้วๆแบบนี้เลยค่ะองคตถือสารต้นนี้น่าจะเป็นงานหัวมีหัวนะคะต้นนี้องคตถือสารอันนี้เอาไปที่140นะคะเอาไปที่140เพราะเป็นไม้หายากแล้วก็จำนวนน้อยด้วยต้นนี้องคตถือสารแล้วก็ไซส์ก็ ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เลยนะคะ แล้วก็มาดูอันนี้กันต่อต้นนี้จะเป็น หาดป่าตองค่ะหาดป่าตองเขาจะเป็นใบหอกนะคะใบหอกอันนี้อยู่ร่มไปหน่อยถ้าได้แดดดีๆเขาจะกัดออกหน้าชมพูเลยนะคะสำหรับไม้ต้นนี้หาดป่าตองแต่ก่อนเนี่ยราคาแรงมากเลยค่ะสำหรับหาดป่าตองอันนี้เป็นฟอร์มกอมีโนนะคะมีต้นแม่แล้วก็มีโนเป็นโนขึ้นเองตามธรรมชาติไม้ตั้งเกือบ2 ปีได้แล้วค่ะต้นนี้หาดป่าตองต้นนี้เอาไปที่140ค่ะเอาไปที่140ส่งให้ทั้งกระถางกระถาง6 นิ้วนะคะอันนี้ ส่วนต้นนี้มาดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้จะเป็นเพชรมรกตค่ะ เพชรมรกตสีเขาจะกัดกระดูกแดงๆแบบนี้เลยค่ะ เพชรมรกตต้นนี้เอาไปที่80ค่ะ เอาไปที่80อยู่ในกระถาง5นิ้วนะคะ มีมา2ต้น เพชรมรกตนี่2ต้นนะคะ ต้นละ80ไซส์กัดสีแล้วทั้งนั้นนะคะ เขาเป็นไม้ฟอร์มเล็กนะคะ เพชรมรกตเนี่ยเป็นไม้ฟอร์ม แบบฟอร์มไม่โตไม่สูงมากอะค่ะ เนี่ยน่าจะโตสุดสูงสุดเขาแล้วล่ะค่ะ แต่กัดสีสวย เป็นไม้ที่กัดสีสวย มาดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้จะเป็นเท้าโกไสนะคะ ไม้เก่าเหมือนกัน ต้นนี้ก็กระดูกแบบลายไทยเลยค่ะ หน้าแบบลายไทยเลย ทรงใบก็จะผิวๆแบบนี้ค่ะ เท้าโกไสต้นนี้เอาไปที่90นะคะ เท้าโกไสต้นนี้เอาไปที่90อยู่ในกระถาง5นิ้วเหมือนกันค่ะ ส่วนต้นนี้นางโคลาคะเทวีนะคะ ตับนางสงกรานต์ตัวนี้ นางโคลาคะมีโนแล้วนะคะ เนี่ยเป็นไม้มีหัวแล้วนะคะ สร้างหัวมีโนแล้ว พาไปทำฟอร์มโกได้ อันนี้นางโคลาคะไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะ แม่พันธุ์เอาไปที่140ค่ะ นางโคลาคะ140ไซส์โตๆเลยนะคะ มีโหนให้ด้วยเถมโหนไปด้วย นี่มาดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้จะเป็นลักเอยนะคะ ลักเอยไม้ป้ายเหลืองสวยๆเลยค่ะ กัดหน้าแดงสวยมากต้นนี้ ลักเอยต้นนี้เป็นไม้หัวนะคะ ไซส์โตแล้วเหมือนกัน นี่ไซส์โตมาก ลักเอยต้นนี้เอาไปที่90ค่ะ เอาไปที่90ส่วนต้นนี้หอกดำนะคะ ใครชอบเก็บไม้ดำๆ ตัวนี้เป็นหอกดำเป็น ไม่แน่ใจเป็นลูกของอะไรนะคะ ไม่รู้เป็นลูกของ พญาโขมไหมหรือว่าตัวไหนสักตัวหนึ่ง แต่มันเป็นลูกไม้หอกดำอะค่ะ นี่สวยด้วยต้นนี้ อันนี้ลูกไม้หอกดำมันจะออกดำน้ำตาลนะคะ นี่มันจะป้ายๆด้วย สวยต้นนี้ เอาไปที่หอกดำต้นนี้เอาไปที่100 บาทนะคะ เอาไปที่100สวยอะ ต้นนี้ เพราะว่าเนี่ยพอเขายิ่งเปิดใบมามันเหมือนจะออกป้ายเขียวๆแบบน่าลุ้นนะคะ ต้นนี้เป็นไม้เมล็ดนะคะ ยังลุ้นได้อีก ยังลุ้นหน้าต่อไปได้อีกนะคะ สวยต้นนี้ นี่พามาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้หลวงพ่อวิเชียรอยู่ในตับพระนะคะ สวยมาก อันนี้เป็นหลวงพ่อวิเชียรอยู่ในกระถางเป็ดนะคะ ส่งให้ทั้งกระถางเลย เป็นไม้เลี้ยงธรรมชาตินอกตู้เลย นี่ใบใหม่โหลดใหม่มาแล้วนะคะ ใบเขาน้อยนะคะ แต่ไม้แข็งแรง ไม้น่าจะหัวโตแล้วล่ะค่ะ อันนี้ไปทำแม่พันธุ์ได้ ถ้าใครแบบเอาไปขยายพันธุ์นะคะ เก็บไปได้เลยต้นนี้ ผ่าทำจำนวนได้เลยค่ะ หลวงพ่อวิเชียรต้นนี้ดูใบนะคะ ลายใบเขาแบบสวยมาก นี่ หลวงพ่อวิเชียรต้นนี้เป็นไม้จำนวนน้อยนะคะไม้ยังไม่มีจำนวนเป็นไม้ยังไม่เกิดตลาดอะค่ะนี่มีหูใต้ใบด้วย เป็นหอกทรงตั้งนะคะทรงใบก็จะตั้งแบบนี้เลยหลวงพ่อวิเชียรต้นนี้เอาไปที่250นะคะ ไซส์ใหญ่ส่งให้ทั้งกระถางแบบนี้เลยค่ะ8 นิ้วเลยกระถางใหญ่มากไซส์ใหญ่ๆเลยค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะเท้าหิรันเอ้ยไม่ใช่เท้าหิรันเขาจะเป็นตัวเพลงกันระหว่างเท้าหิรันกับเท้ามหาพลตัวนี้เป็นเท้ามหาพลนะคะมหาพลเขาจะเป็นเขียวป้ายแดงส่วนเท้าหิรันเขาจะแดงป้ายเขียวนะคะตัวนี้เขียวป้ายแดงเท้ามหาพลต้นนี้เอาไปที่80นะคะนี่ป้ายแล้วนะคะป้ายสวยๆเลย เอาไปไล่เดดเอาหน่อยนะคะป้ายนี้เขาจะแดงจัดถ้าเดดดีๆที่สวนเนี่ยมีฝนเกือบทุกวันเลยค่ะเมื่อกี้ก็ตกไปหาใหญ่เลยค่ะเดดไม่ค่อยมีหาเดดไม่ค่อยได้เลยช่วงนี้ ส่วนต้นนี้นะคะต้นนี้เป็นเท้าทองกีบม้าค่ะเท้าทองกีบม้าเป็นไม้หัวยุบขึ้นมาใหม่ อันนี้จะมีดอกนะคะแต่ดอกน่าจะไม่สมบูรณ์เอาไปแต่งตัดออกก็ได้เท้าทองกีบม้าไม้มีหัวไม้หัวนะคะแล้วก็มีโหนมาด้วย เอาไปทำฟอร์มโกได้เท้าทองกีบม้าต้นนี้เอาไปที่90ค่ะเอาไปที่90มีต้นแม่แล้วก็มีโหนไปทำฟอร์มโกได้เลยนะคะ มาดูต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้จะเป็นลูกไม้ของขุนรัตนาวุฒิค่ะใบนี้มีตำหนินะคะ เป็นใบหอกลูกไม้ขุนรัตนาวุฒิอันนี้เอาไปที่70ค่ะ เป็นลูกไม้เมล็ดของขุนรัตนาวุฒินะคะนี่ เอาไปลุ้นสีได้เหมือนกันน่าจะยิ่งกัดชมพูมาเรื่อยๆเลยค่ะสำหรับต้นนี้ ต้นนี้โพแก้วค่ะโพแก้วต้นนี้เอาไปที่80ค่ะ มาดูใบกาบต้นนี้นะคะอันนี้จะเป็นกาบเปลกอะค่ะเนี่ยสไตล์ของที่สวนจะชอบเก็บไม้แปลกๆแบบนี้เลยต้นนี้มีชื่อว่าเพชรมนตรีนะคะเป็นใบกาบที่แบบรูปทรง เขาแปลกอะค่ะนี่รูปทรงเขาแปลกๆแบบนี้เลยใบทั้งกาบทั้งแข้งแล้วก็ทรงเหมือนจะเป็นหอกป้อมๆมาค่ะต้นนี้กาบเพชรมนตรีต้นนี้เอาไปที่70นะคะถ้าใครชอบทรงนี้เหมือนกันเอาเก็บได้ค่ะ70นี่มีไม้เก่าอีกต้นหนึ่งนะคะต้นนี้จะเป็นนางมนโทไม้เก่าตับรามเกียรติ์อันนี้เอาไปที่80ค่ะต้นนี้ นี่ มาดูไม้เก่าอีกต้นหนึ่งตับขุนช้างขุนแผนเมื่อกี้มีม้าสีหมอกเลยนะคะเป็นม้าของขุนแผนอันนี้เอาขุนแผนไป <laughs> ถ้าใครเอาม้าก็เอาขุนแผนไปด้วยขุนแผนอันนี้เป็นกอนะคะมี2ต้นในกระถางเป็นหน่อเป็นไม้มีหน่อแล้วขุนแผนตัวนี้ เอาไปที่ 120นะคะ ขอไปที่120เขาเป็นไม้ค่อนข้างจะรู้สึกว่าโตช้าแล้วก็เลี้ยงยากอยู่นะคะสำหรับไม้ต้นนี้ไม่ค่อยเห็นมีเขาขายกันนะคะสำหรับไม้ต้นนี้ขุนเพนตัวนี้ เขาบอกเป็นตัวดั้งเดิมตัวเทเลยนะคะ นี่มีหน่อเป็นกอมีหน่อแล้วนะคะ นานแล้วนี่ที่สวนเลี้ยงเป็นปีแล้วนะคะ กว่าจะได้ฟอร์มนี้ขุนเพน เอาขุนเพนแล้วก็เอาม้าของขุนเพนไปด้วยนะคะ ใครสะสมตับนี้นี่น่าเก็บมากค่ะอันนี้ มาดูไม้เก่าต้นนี้อีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้พลานทะเลนี่กัดหน้าสวยๆแบบนี้เลย พลานทะเลเอาไปที่อันนี้เอาไปที่80นะคะพลานทะเล80มีมาอยู่ต้นหนึ่งมีแต่ยังไม่กัดสีที่กัดสีสวยๆเนี่ยเริ่มกัดสีสวยๆมาแล้วอันนี้ ส่วนต้นนี้ อันนี้ไม้ยังไม่มีจำนวนนะคะ ต้นนี้ไม้ยังไม่มีจำนวน เขาชื่อว่า ไอ้แมงมุมค่ะ ไอ้แมงมุมที่สวนยังจำชื่อไม่ค่อยได้ ได้มาเหมือนกันอันนี้ เป็นไม้ที่รับเข้ามาเหมือนกันเนี่ยบางต้นก็เป็นไม้ที่ว่ายังไม่มีจำนวนที่สวนก็ยังไม่ได้ทำจำนวนนะคะ รับเข้ามาเหมือนกัน แล้วก็เอามาเผื่อตัวเองเลี้ยงโตด้วย แล้วก็ อันนี้ก็เอามาแบ่งนะคะเผื่อพี่ๆแม่ๆคนไหนชอบนะคะ ต้นนี้ไอ้แมงมุมต้นนี้เอาไปที่250นะคะ สวยมากต้นนี้ที่สวนเห็นต้นแม่เขาเลยแบบอู้สวยสวยจริงๆเลยค่ะเขาจะกัดแบบแดงทั้งใบแล้วก็จะเป็นกระดูกดำแล้วก็ใบหนานะคะ นี่เขาเป็นไม้ไม่ใช่ไม้บอนใบบางนะคะ เป็นบอนใบหนาสวย ทรงเขาจะแบบทรงตั้งๆสวยสำหรับต้นนี้นะคะ ไอ้แมงมุม น่าจะเคยเห็นกันนะคะผ่านตากันมาบ้างแล้วถ้าใครอยากดูต้นแม่ก็ ทักเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวส่งรูปต้นแม่ดูสวยแต่สวยจริงเลยค่ะสำหรับไม้ต้นนี้ที่สวนเก็บทำจำนวนอยู่2ต้นไว้ทำจำนวนโตเพราะว่าไม้หน้าแบบเนี้ย คือมันได้ตลอดอะค่ะสวย นี่มาดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้จะเป็นไม้ ฟอร์มโกนะคะ อุสามณี อันนี้เพิ่งเปลี่ยนดินเปลี่ยนใบก้ามปูให้นะคะ เติมใบอยู่ในกระถาง8 นิ้วส่งให้ทั้งกระถางเลย เป็นอุสามณีฟอร์มโกนะคะ ถ้าใครแบบอยากได้ฟอร์มโกไปตั้งสวยๆเลย อันนี้ฟอร์มโกรู้สึกว่ามีสองต้นนะคะโตๆเลยในกระถางเป็นไม้รู้สึกว่าปีกว่าปี2 ปีแล้วนะคะสำหรับไม้ต้นนี้นี่กัดสีสวยมากเนี่ยสำหรับอุสามณีต้นกัดสี สวยหวานมากเลยค่ะนี่ อุสามณีต้นนี้ฟอร์มโกถ้าใครรับนะคะ เอาไปที่280นะคะ สวยมากส่งให้ทั้งกระถางแบบนี้เลยนะคะ กระถางใหญ่ๆแบบนี้เลย เอาไปวางสวยๆได้เลยค่ะ อันนี้มีมากระถางเดียว ส่วนต้นนี้อันนี้ก็เป็นสาลิกาลิ้นทองนะคะ ชื่อเป็นสิริมงคลใครชอบนะคะ เก็บได้เลย อันนี้80นะคะ สาลิกาลิ้นทองเอาไป80มีมากระถางหนึ่งเหมือนกันค่ะอันนี้ ส่วนต้นนี้ทองสยามค่ะ ทองสยามตัวหน้าเขียวนะคะ ถ้าใครรับเอาไปที่60ใครชอบไม้เขียวๆสะสมตัวเขียวๆนะคะ มีดอกด้วยเผื่อเอาไปผสมดอกนะคะ เป็นไม้ยุบขึ้นมาใหม่ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็นอสูรนิ้วเพชรแต่เป็นตัวหน้าชมพูนะคะ ตัวแผงหน้าชมพูมีโน ไปทำฟอร์มกอได้เลยค่ะ เนี่ยเป็นไม้ข้ามปีมีโนมีอะไรมาแล้วนะคะ อสูรนิ้วเพชรฟอร์มกอต้นนี้เอาไปที่80ค่ะ เอาไปที่80สวยๆเลยค่ะ หน้าชมพู นี่ไซส์ใหญ่นะคะ โตสูงประมาณเกินไม้บรรทัดอะค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นใบหอกพระแสงดาบคาบค่าย นี่เขาเป็นใบหอกเริ่มกัดขอบมาแล้วนะคะ ต่อไปเขาจะกัดแบบขอบสีส้ม แล้วก็กระดูกเนี่ยจะดำนะคะ แล้วก็ขอบจะส้ม ยิ่งหัวโตนะคะ ยิ่งหัวแก่เนี่ยยิ่งสวยสำหรับไม้ต้นนี้ อันนี้เปิดนิดหน่อยนะคะ ฉีดยาไตรโคเดอร์มาวันก่อน ฉีดยาเชื้อราไปวันก่อน นี่ พระแสงดาบคาบค่ายต้นนี้เอาไปที่100บาทค่ะ มีอยู่กระถางหนึ่งนะคะ รู้สึกวันนี้เจอมากระถางหนึ่ง มาดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้จะเป็นเท้าทศรถค่ะ เท้าทศรถจะเป็นไม้เก่านะคะ อยู่ตับไหนไม่ทราบ <laughs> ตับไหนไม่แน่ใจ แต่เป็นไม้เก่าแน่ๆต้นนี้แล้วก็ ทำยากด้วยต้นนี้เป็นไม้ที่ใครที่สายอนุรักษ์นะคะ เก็บได้ เท้าทศรถเขาจะเป็นใบทรงแบบนี้ค่ะ ป้ายๆแล้วก็บิดบิดงองอแบบนี้เลย เขาจะคล้ายๆกับจำพวกท้าววิรันพนาศูนย์อะไรแบบนี้ แต่ตัวนี้ใบก็จะเล็กแล้วก็พลิ้วกว่านะคะทำยากค่อนข้างทำยากอยู่เท้าทศรถนะคะ เอาไปที่100บาทค่ะ ไม้เก่า ส่วนต้นนี้นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าลูกไม้หรือว่ามู่หลานเพลงนะคะ มู่หลานนะปกติเขาจะมีกาบ แต่มันมีอยู่ต้นหนึ่ง มีอยู่ต้นหนึ่ง นู่นนะคะ มันเพลง ไม่มีกาบ ต้นนี้มันก็คล้ายๆกันแต่ที่สวนไม่มั่นใจนะคะ เอาไป80บาทแล้วกันค่ะ ถ้าเป็นมู่หลานเพลงก็สวยไปเลยนะคะ นี่เป็นกอไปเลย ส่วนต้นนี้นะคะ เศรษฐีริมทองค่ะ อันนี้เศรษฐีริมทองเอาไปที่80นะคะ พาไปไล่เดทเอาหน่อย ถ้าเดทดีๆเขาจะโขบแดงนะคะ แดงเกือบทั้งใบเลยสวยต้นนี้เศรษฐีริมทอง มาดูต้นนี้นะคะ เป็นไม้กระดูกอีกต้นหนึ่งน่าเก็บอีกต้นหนึ่งต้นนี้ ยุทธหัตถีค่ะ ไม้เก่าเล่นกระดูกอีกต้นหนึ่งใบหนาแข็งนะคะ ต้นนี้เอาไปที่80ค่ะ ยุทธหัตถี มาดูอันนี้กันโตค่ะ ต้นนี้สวยมาก ให้ดูความสวยของต้นนี้เพลิงนาลีนะคะ เนี่ยเขาเริ่มกัดกระดูกดำแดงเข้มมาแล้วนะคะ เพลิงนาลีเป็นไม้ที่มีราคาอยู่นะคะ เขาขายกันไซส์ยังไม่ขนาดนี้ก็150ถึง200แล้วนะคะ แต่ต้นนี้ไม้ กัดเริ่มกัดหน้าเข้มมาแล้วนะคะ สวยมาก เพลิงนาลีต้นนี้ถ้าใครรับเอาไปที่180นะคะ ส่งให้ทั้งกระถางเลย แล้วก็เอาไปแบบ สวยเลยอะค่ะ แล้วก็เขายังกัดต่อไปนี่แดงเข้มนะคะ แล้วก็กระดูกดำทรงใบหอกแบบ เนี่ยหอกเป็นรูปหัวใจแบบนี้เลยนะคะ นี่สวยนะคะต้นนี้แล้วก็ไม้ยังมีจำนวนไม่เยอะด้วยเพิงนาลีนะคะ ใครที่ชอบนี่เก็บได้เลยนะคะสำหรับไม้ต้นนี้ ยิ่งโตยิ่งสวยรับรองเลยค่ะต้นนี้ มาดูต้นนี้กันต่อ อันนี้ก็หนึ่งในตับนางสงกรานต์เหมือนกันค่ะ นางกิรินี ต้นนี้กิรินีเทวีนะคะ เป็นไม้มีโนแล้วนะคะ ฟอร์มกอมีโน ต้นนี้เอาไปที่ 90 แล้วกันค่ะ เอาไปที่ 90 ใบมีตำหนินิดนึงนะคะ นี่อยู่นอกธรรมชาติเลยค่ะ อันนี้ก็นางสงกรานต์อีกตัวหนึ่ง โอ้ยวันนี้มีนางสงกรานต์รู้สึกว่าสามนางเลยนะคะ มีนางกิรินี แล้วก็อันนี้เป็นนางลากสุด นางลากสุดตัวนี้เอาไปที่ 90 นะคะ เอาไปที่ 90 ไซส์โตๆเลย กัดสีสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ป้ายสวยๆเลย นางลากสุด นี่เอาไปที่ 90 นะคะ มีนางลากสุด มีนางกิรินี แล้วก็มีนางโคลาคะนะคะ สำหรับนางสงกรานต์3นางเลยค่ะ วันนี้ใครที่ยังไม่มีเลยเก็บได้นะคะ 7 นางทั้งหมด วันนี้ได้3นางแล้วก็เหลืออีก4นางก็ค่อยๆเก็บต่อไปนะคะ มาดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้จะเป็นคทาสิงห์ค่ะ คทาสิงห์ ไซส์สูงประมาณ 40-50 เซนสูงมากสำหรับต้นนี้คทาสิงห์มีมาแบ่ง2กระถางนะคะ นี่อีกกระถางหนึ่งคทาสิงห์เอาไปที่80ค่ะ ไซส์สูงๆเลย ใบล่างนี่จะมีตำหนินิดนึงนะคะ เนี่ย มันโดนฝนวันก่อน 80ไซส์โตๆเลยนะคะ มาดูอันนี้กันต่อค่ะ เมื่อกี้กล้องเกือบตกเลยค่ะเกือบหลุดมือ นี่ มาดูอันนี้เป็นปู่ฤาษีตาไฟค่ะ อันนี้ก็เป็นไม้ยุบขึ้นมาใหม่นะคะ มีหัวแล้วมีโหนมาด้วยปู่ฤาษีตาไฟ นี่กัดหน้าแบบกัดประกายไฟมาแล้วนะคะ นี่เอาไปเปลี่ยนกระถางใหม่ได้เพราะอยู่ในกระถาง5นิ้วล้นแล้วนะคะ เป็นไม้ยุบข้ามปีมาแล้ว ปู่ฤาษีตาไฟต้นนี้เอาไปที่140นะคะ ไปที่140เป็นไม้หัว แถมโหนไปแล้ว1ต้นนะคะ เอาไปลงกระถางใหม่ได้ ส่วนต้นนี้เป็นนาคินค่ะบอนเก่าเขาจะเป็นทรงแบบโบราณแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีป้ายชมพูมาแบบนี้ นาคินที่สวนได้มานานมากแล้วค่ะ ต้นนี้ได้มาตั้งแต่เพิ่งเริ่มเลี้ยงบอนนะคะ ได้มาในนามชื่อว่านาคินเขาจะมีสะพานที่ก้านแบบนี้ค่ะ นี่ เป็นไม้หัวขวางหัวไว้นะคะ มี2ต้นในกระถางนาคินต้นนี้เอาไปที่100 บาทค่ะ เอาไปเลี้ยงเป็นฟอร์มโกนะคะ ใบก็จะพลิ้วสวยตัวไม้เก่าๆเขาจะคล้ายๆกับปิ่นปทุมอะค่ะ แต่ว่ามันคนละแบบกัน ปิ่นปทุมนี่เขาจะป้ายแดง ส่วนอันนี้เขาจะป้ายชมพูสำหรับบอนเก่านาคินนะคะต้นนี้ นี่มาดูต้นนี้กันต่อค่ะ อันนี้จะเป็นเมืองหนังลุงโนลานะคะ เมืองหนังมโนลา อันนี้เมืองหนังลุงโนลา นี่ ต้นนี้เมืองหนังลุงโนลาต้นนี้เอาไปที่80ค่ะ เอาไปที่80มีมาอยู่ต้นหนึ่งนะคะ หลงมาอยู่ต้นหนึ่งวันนี้ นี่มาดูต้นนี้ต้นนี้จะเป็นลูกของทศกัณฐ์นะคะ ลูกของยักษ์ทศกัณฐ์จะเป็นชื่อว่าทศพรโสนลักษ์เขาจะกัดสีออกส้มนะคะ ไม่เหมือนทศกัณฐ์ทศกัณฐ์เนี่ยก็จะกัดออกชมพูค่ะ ต้นนี้ทศพรโสนลักษ์ต้นนี้เอาไปที่80ค่ะ นี่ใบเปิดนิดนึงนะคะ อันเนี้ยใบใหม่มากัดหน้าชัดสวยมากค่ะ มาดูไม้อีกต้นหนึ่งอันนี้สีหวานหวานเลย ใครชอบสไตล์หวานหวานต้นนี้บัวสวรรค์ค่ะ บัวสวรรค์ต้นนี้เอาไปที่80แล้วกันค่ะ เอาไปที่80บัวสวรรค์ เป็นไม้สีชมพูหวานหวานป้ายชมพูเข้มนะคะ นี่ ส่วนต้นนี้ปีกนางพญาหงส์ค่ะ ปีกนางพญาหงส์ปีกนางพญาหงส์นี่เป็นไม้ที่สวยนะคะ สวยน่าเก็บ ยิ่งโตไปใบยาวเฟื้อยเลยค่ะ ยาวเป็นศอกแล้วก็เขาจะแบบกัดหน้าแบบสะโพกเหมือนปลากระเบนนะคะ นี่ ปีกนางพญาหงส์ไม้จำนวนยังน้อยนะคะ ต้นนี้ไม้ขาวใครสะสมตัวขาวๆตัวนี้ก็น่าเก็บอีกตัวหนึ่งนะคะ ปีกนางพญาหงส์ต้นนี้เอาไปที่120ค่ะ เอาไปที่120มีมา2ต้นนะคะสำหรับวันนี้ ตัวขาวเห็นลูกค้าในกลุ่มบอนสีเขาจะหาไม้ขาวกันเยอะเลยค่ะ ช่วงนี้ อันนี้โดนไม่เดดนะคะ ใบมีตำหนินิดนึง นี่มีมาแบ่ง2ต้นสำหรับปีกนางพญาหงส์เนี่ยเห็นไหมคะเขาจะสะโพกกว้างๆแบบนี้แล้วก็หางใบก็จะเรียวยาว ยิ่งโตยิ่งยาวนะคะสำหรับไม้ต้นนี้เนี่ยสะโพกเขาแบบอ้วนแล้วก็หางจะเรียวยาวแบบนี้เลย มีมาแบ่ง2ต้นนะคะสำหรับปีกนางพญาหงส์วันนี้นี่ เก็บได้เก็บนะคะ ไม้สวยๆแบบนี้ตัวขาวๆเลี้ยงเฉพาะไม้สีขาวก็เยอะนะคะบอนสีตัวขาวอะน่าสะสมเหมือนกัน นี่มาดูต้นนี้กันต่อสุดท้ายแล้วนะคะ รู้สึกว่าหมดแล้วมันตรงนี้หมดแล้ว ต้นนี้จะเป็นกาบขาวเมืองชน อันนี้เป็นตัวเพลงเนี่ยค่ะ ใบก็จะเป็นปีกแบบนี้เลย ตัวกาบขาวเมืองชน อันนี้เป็นไม้หัวนะคะ นี่ไซส์โตแล้ว ต่อไปเขายิ่งกัดแดงได้กว่านี้อีกนะคะ ที่สวนเคยลงไว้อยู่ ต้นที่ว่าหน้านี้ตอนกัดสีสวยจริงๆ สวยมากกัดสีจริงๆอ่ะสวยมากเลยสำหรับต้นนี้นะคะกาบขาวเมืองชนหน้าเพลง นี่ เนี่ยเขาจะแผงทรงใบแบบนี้เลยและทรงใบหนานะคะ หนาแข็งกาบขาวเมืองชนต้นนี้เอาไปที่120นะคะ ไปที่120สวยๆเลย เอาไปเลี้ยงแบบเลี้ยงไม่ยากด้วยนะคะสำหรับไม้ต้นนี้แล้วก็กัดสีสวย ต่อไปนี่คือไม่ผิดหวังเลยสำหรับไม้ต้นนี้นะคะถ้าใครชอบก็เก็บไปได้ นี่สำหรับวันนี้ก็มีไม้มาแบ่งประมาณนี้นะคะ ใครสนใจต้นไหนนะคะ ก็สอบถามมาได้นะคะ ที่เบอร์ 0937253482 นะคะ นี่อยากจะ present ต้นนี้จัง ต้นนี้นี่สวยมากเลยเนี่ยยิ่งโตก็ยิ่งสวยนะคะสำหรับ ไอ้แมงมุมนะคะ ต้นนี้สวยนะคะ รีบๆเลยนะคะ มีอยู่แค่ต้นเดียวนะคะ วันนี้นี่ใครสนใจต้นไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ หรือว่าจะหาไม้ต้นไหนก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ที่สวนจัดหาไม้1วัน แล้วก็จัดส่งอีกครั้งหนึ่งเป็นรอบวันอังคารนะคะ แล้วก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ใครสนใจไม้ต้นไหนอ๋อวันก่อนมีรายการตกค้างของที่ลูกค้าที่สวนยังไม่ได้ส่งของใครนะคะ ทักมาได้นึกไม่ออกว่าตกค้างรายการของใคร <laughs> บางทีแม่ค้าทำงานคนเดียวก็ลืมปั๊มปั๊มเปื่อๆค่ะ ต้องกราบขอโทษด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ นานเลยวันนี้คลิป พอดีฝนตกด้วยเมื่อกี้นี่ ขอบพระคุณนะคะสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมสวัสดีค่ะ